นะครับให้ท่านปลอดภัยจากภยันตรายในทุกๆประการ
ตอนนี้นะคะก็ มาอยู่ที่งานทอดกฐินวัดบ้านกลุ่มค่ะ
อุบัติเหตุจะได้พึงเกิด อันตรายจะได้พึงมี
แล้วก็เราก็ได้เป็นเจ้าภาพผ้าไตรกับ
ต่อครอบครัวของท่านและตัวท่าน ขอให้ลูกในบ้านหลานในเรือนนี้มีความสุขความเจริญ
ป่ายเดินเข้าข้างใน
ขอให้ตัวท่านเองคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดเป็นเรื่องที่ถูกต้องและให้สำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งหมดนี้เป็นพรที่ได้ยินอยู่บ่อยๆในการที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกับพระคุณท่านหลวงพ่อเฟื่องท่านจะอวยชัยให้พรกับคณะศิษยานุศิษย์อวยชัยให้พรกับพุทธศาสนิกชนเป็นประจำดังนั้นก็ขอยกกล่าวอ้างประโยคเหล่านี้มาและขอให้พรที่ พระคุณท่านหลวงพ่อเฟื่อง
นี่ไงแต่ติดตู้ติดไอ้นี่ก่อนไหมติดกันต้นเนี่ย
มีให้กับคณะสาธุชนคนอื่นทั้งหลายนี้จงสำเร็จผล
นั่นน่ะแม่แพรวานั่งอยู่นั่นไง
จงสำเร็จผลและจงสำเร็จผลทุกท่าน
ผมยาวแบบเสื้อขาวอ่ะ
เป็นไปตามคำพร
ใช่
ท่าน ขอเชิญครับขอเชิญนะครับท่านเดินทางมาแล้วก็ได้เชิญตามอัธยาศัย
ทะแรมทะแรมทะแรม
ท่านที่ผู้สูงวัยมาและจะขึ้นศาลาการเปรียญ
อืม
ก็ระวังสักนิดนะครับเจ้าหน้าที่ทางพระคุณเจ้าที่ บริเวณด้านหน้า